นายต้องทำภารกิจนี้
ให้ผมไปเฝ้านีนี่ ผมไม่มีทางเลือกเลยใช่ไหมครับหัวหน้า
ผมยอมรับนะว่าผมทำตามหน้าที่ แต่ที่ผมช่วยคุณเพราะผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะ
ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหน จนกว่าผมจะมั่นใจ ว่าคุณต้องปลอดภัยที่สุด
ที่เคยบอกว่าพยายาม
คุณ กลับมาคราวนี้ นีนี่จะทำให้เขาคลั่งรักนีนี่หัวปักหัวปั๊ม
นี่เธอต้องจำไว้นะ ว่าเธอเนี่ยต้องทำให้นายนกัน รักเธอ ไม่ใช่เธอเนี่ย ไปรักเขา
ทำของใจให้เธอจงมารักกัน เป็นของดีทั้งนั้น
อย่าเพิ่งทำอะไรบุบบ่ามนะเว้ย ฉันกับบัวกำลังเข้าไป
ผมก็แค่ตชดบ้านนอกคนหนึ่งไม่คู่ควรกับคุณหนูจบนอกสุดเพียบพร้อมอย่างคุณหรอก ผมรู้นะ ผมไม่อาจเอื้อมมือไปถึงคุณหนูบัวบูชาได้หรอก
ที่เคยบอกว่าพยายามจะลืมให้หมดพยายาม
พ่อคะ บัวเป็นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะงานที่บัวทำปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ ก็แค่อยากจะสาธิตให้ดู ถึงจะเป็นแค่ผู้หญิงก็เหอะ ไม่งั้นคนเขาจะดูถูกได้ว่า ดีแต่สวยไปวันๆ
ชีวิตผมเนี่ย ถูกใช้เวลาอย่างเร่งรีบไปกับการทำงานทำธุรกิจ การที่ผมได้มาเจอกับคุณนีนี่ในวันนี้เนี่ยมันทำให้ผมเสียดายเวลาที่ผ่านมาเหลือเกิน เป็นแฟนกันนะครับ
ที่เคยบอกว่าพยายามจะลืมให้หมดพยายามจะลบได้แล้วมันก็พังทุกครั้งที่เธอทักมา